พระสมเด็จสายวัง เนื้อหยกเขียว รูปองค์พระขี่ครุฑบนฐานสามชั้นที่วางอยู่บนปลาสองตัว ซึ่งทั้งหมดถูกหุ้มปิดด้วยแผ่นเงินบางๆ หรือจะเรียกว่าหน้ากากเงินก็ได้ครับ มีหมุดเหล็กไหลฝังเรียงทั้งซ้ายขวา ไม่มีเส้นโค้งครอบซุ้มแก้ว ขอบริมนอกทั้งสี่ด้านของแผ่นหยก ฝังเรียงประดับด้วยพลอยสีแดง ภายในประดับด้วยเม็ดหินสีขาวใส ซึ่งบางท่านเรียกว่าเม็ดพระธาตุ ส่วนด้านหลังเรียบมีแผ่นเงินดุลเป็นรูปสมเด็จพุทธาจารย์โต นั่งอธิษฐานจิตพรมน้ำมนต์อยู่ใต้พระธรรมจักร มีบาตรน้ำมนต์ตั้งอยู่ด้านหน้าและมีอักษรคำว่าโชคลาภข้างบาตร พื้นผิวล่องชาติปิดทองคำเปลวทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่พื้นผิวปิดทองคำเปลวด้านหลังหลุดล่อนออกไปจนเกือบหมด เปิดให้เห็นผิวหยกเขียวดูสวยงามและทรงคุณค่า พระจะมีขนาดใหญ่กว่าขนาดของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ จากหลักฐานพระสมเด็จหน้ากากเงินที่พบเห็น ซึ่งระบุปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดไว้ด้านหลัง มีลักษณะรูปแบบการประดับพลอยสีและเม็ดพระธาตุเช่นเดียวกัน และมีขนาดใกล้เคียงกัน แต่เป็นเนื้อพระประเภทปูนขาว จึงสรุปได้ว่าสิ่งของเหล่านี้ล้วนถูกจัดทำขึ้นในระหว่างปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด จนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยสิบหก ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาเฉลิมฉลองการขึ้นครองราชสมบัติของรัชกาลที่ห้า คือตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ได้มีพิธีสถาปนาขึ้นครองราชย์ครั้งแรกเมื่อทรงมีพระชนมายุเพียง สิบห้า ชันษา จึงต้องมีผู้สำเร็จราชการแทน ซึ่งก็คือเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาค จนถึงเมื่อทรงมีพระชนมายุครบ ยี่สิบ ชันษาในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบหก จึงได้มีพิธีสถาปนาเป็นครั้งที่สอง ดังนั้นจึงมีเวลายาวนานถึง ห้า ปี คือตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด จนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยสิบหก ในการเตรียมการจัดพิธีสถาปนาการขึ้นครองราชย์เป็นครั้งที่สอง เพื่อแสดงความจงรักภักดีและร่วมเฉลิมฉลองในพิธีดังกล่าว แต่ทั้งนี้เราก็ยังถือว่ารัชกาลที่ห้าได้ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับ และมีความเป็นไปได้สูงที่พระชุดนี้จะสร้างในช่วงสมเด็จพุทธาจารย์โตยังคงมีชีวิตอยู่ เพราะท่านมรณภาพในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบห้า นั่นเองครับ